ตลาดมาร์เก็ต เรามาตามล่าหาพริกหาผักไทยกันค่ะ โอ้ ตลาด ผัก ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เต็กคามาร์เก็ตกันนะคะ โอ้พริก ตามล่าหา หาผักไทยกัน โอ้ย เฮ็ดเต็มไปยองอย่างพวกนี้โอ้น้ำผง น้ำป่าที่พลด โอ้ใบกะเพรา อ๋อ หน่อไม้มาเร็วมาเร็วมาเร็วหน่อไม้ เดี๋ยวกัน โอ้ปี หัวปี อืมกินน้ำไม้ดอง โอ้มะเขือ ผักไทยจะเอาอะไรมะเขือเปราะ มะเขือพวง เยอะแยะ ดูว่าวันนี้เราจะได้ผักไทยอะไรกันไปนะคะ แต่หน่อไม้เห็นแล้วค่ะเห็นหน่อไม้แล้วค่ะ นี่ผักไทยเยอะแยะเลย มะเขือเปราะมีทุกที่เลย ผักปัง
นี่นายชะอมมาแล้ว
หืม
ชะอมอยู่ฮัน
น่ะ
อันละเหรียญเอาไปก่อน
ตัวเสา
เผื่อเผื่อตั้งหน้ามันหมีเอาไว้ก่อน
นั่นนี่
เอาอะไรลูก
ชะอมชะอม
มันจะไก่
ชะดมอ่ะชะอมไม่สวยเลยนี่ โอ้ยผักชะอมนะ
เอาบอกมันได้กี่กะ
ฮะ
ได้กี่มีวันดอลลาร์ดิฉัน
เดี๋ยวมันก็มีหลายอยู่นะพี่ ผักชะอมอ๋อพูดหน่อยเจ๊ เดี๋ยวกัน เจ๊กบได้ ผักชะอมโอ้ยมีอะไรมีผักไทยเยอะแยะเลย เจ๊สุรีมันซื้อแล้ว เพิ่นว่าเอาไว้ก่อนว่ะจังมันเออจังเพิ่น นี่ค่ะมะเขือเปราะมะเขืออะไรก็มี โอ้ย กระชายเออไม่ใช่กระชายก็มี โอ้ยหน่อไม้ บวบเนาะ หน่อไม้ โอ้ยผักผักให้งามใจเนี่ย โอ้ย ผักชม นี่ปลาตัวสาวอันตี้ เยอะเยอะจังอ่ะ ให้งามใจเนี่ย
คนกระจัดงาม
ฮะ
กำลังเอาออกมาฮัน
แหละเนี่ยงามเถอะ
งาม
เอามัดเดี๋ยวอีกกับปอนี่
เออ
อืม
นั่นเท่าไหร่อ่ะ
ผักชะอม
เอาบอก
เอากะเดี๋ยวก่อน
นี่น้องเก็บมะกรูดมาเอากะ
มาเอามีกะ
มะม่วงก็มีละ
เนี่ยงามใจเจ้เนี่ย
ฮะ โอ้ ไปยังเอาด้วยไปซื้อมันก็ได้
อืม
เอวมา
要我要吃。
ที่一公斤多少啊？这个
五块五块。
ไปแล้วหรอ
Four fifty，
嗯，
四块半。
七块半呐，OK 可以。สี่เหรียญ สี่เหรียญห้าสิบ อืมผักชะอม
อ๋อมีน้อยก็มี
เดี๋ยวก่อนเจ๊
มะม่วงกะ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ย
สี่เหรียญน้องซื้อสี่เหรียญห้าสิบโอ้ผักชีลาวก็มี
เนี่ยอันสี่เหรียญกะ
สี่เหรียญห้าสิบ
เออ เอากะตัวซื้อมันหนึ่งกะ
อืมเดี๋ยวน้องก็จะเอามะม่วงอยู่
ที่เอามันแล้วก็พอแย่
ได้ใจไปเห็นแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเลือกมะม่วง
แกบอกนะก็จะได้ อันนี้มันเป็นคนได้แล้วแหละบัดใครได้ที่ต้นเป็นคนอ่ะ
มันเป็นนั่นเอง
นี่ยังใครได้เป็นคนปะ
อืมมีแต่ผักไทยทั้งนั้นเลยพริกไทยก็มีเนี่ย มะม่วง มะม่วง บวกตะลิงปิงหน่อไม้ดองหน่อไม้เส้นมีหมด เดี๋ยวจะซื้อหน่อไม้ เจ๊มะม่วงเจ๊อะไร
เหรียญห้าเหรียญห้าสิบ
อ๋อ มันเป็นมะม่วงยังมะม่วงส้มกันนี่
มะม่วงส้ม
ฮะ
อันนี้มะม่วงส้ม มะม่วงที่เขาเอาไปยำอ่ะ
มะม่วง แล้วนี่มะม่วงนี้ละ
อันนี้มะม่วงเขียวเสวยที่เขากินดิบๆ
อ๋อก็เราก็เอานี่เนี่ย
อืมอืมนะเลือกเอา เอาลูกแก่
เรียกยังไงไม่รู้
ๆ ที่มันแก่ๆอ่ะ
อย่างนี้ไหม
อืมอืมจะดูแก้มๆมันเออ แล้วมันนิ่มๆอย่าไปเอามันจะสุกแล้ว
<laughs> เออ อ๋อ เอาสักสามลูก
นี่นี่ นี่เอาเลือกเอานี่นี่อันนี้ก็ดี สามลูกก็โลกว่าแล้ว
เออ เออเอาสามลูกพอ อืมเอาสามลูกพอ อืม แฟมิลี่ เจ้าสาวอะ
เดี๋ยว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 ประจานห้าลืม
ฮะ
ห้าถึงห้าสิบ
อ่าห้าเหรียญห้าสิบเดี๋ยวกันอีกห้าสิบเซน เดี๋ยวกันนะ
ของน้องพรนั่นก็มีน่ะ
อาเจ๊อันติ ห้าเหรียญห้าสิบ ผักชะอม
นี่แหละ
เอาวัวบะไม้เราเลย
อ๋อนี่แล้วนะป่าแท้
อืมแม่น่ะพี่มันจะเป็นน้ำปลาหอมหอมนะเขาว่า
หอมอันหอมอัน
เมกาเชฟแม่น่ะเบกาเชฟเมกาเชฟแม่น่ะอืม
ด้านหนึ่ง
อืม
เอานี่มาใส่ไปเถอะ
อืม
下面一菜拿出来。
เดี๋ยวกัน
啊，坐那边那边。
อันตี้ 我那个小小小罐有吗？这个小罐有吗？
有没有小罐的？
哦，你老姐，ใบกะเพรา
อ๋อกะเพราก็มีกะ
嗯，小罐有吗？
没有小罐呐，这一个一个八头啦，没有小罐。
哦，啊，
小罐你这个，
我不要，我要这个。
要这个拿这个啦。
嗯，OK。
个五块哈。
โอ้ต้องไปร้านอื่นกันร้านนี้
เมกาเซฟ
โอ้มนุนเนาะเนี่ย มนุน นั่นก็ ใบกะเพราจ้านะเนี่ย ฮะโอ้ เจสุรี ใบผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย โอ้ไม่มีใครไม่อยู่ใครนั่นก็ใบกะเพราจ้านะเนี่ย อ่า ว่าจะหมดตา
没有啦，你要一点点可以拿。
我拿这个好像两次这样。
一点点可以拿。
啊，够够够，连这个菜，
这个就可以拿了一点点。
我可以自己拿哈。OK OK。
红的苹果十粒吧。
ใบ ผักชีใบเลย เอาสักสองสามอัน
等一下我来，等一下我来。我你们吃อะไรอ่ะ
เอาสามสามสามยอด อืม ผักชีใบเลยโอ้เนี่ย ใบกะเพรา ไม่เอาผักชีใบเลื่อยอ่ะ เอาไปใส่แกงมนุนเจ้ เอานี่ก็ได้รู้
เอาเราเจ๊เอาตรงนี้เดี๋ยว
เออ อันตี้ตัวสาว ต้องไปไหนเลยนี่ก็ได้
ต้องยังสี่สิบ
ฮะ
ต้องยังสี่สิบ
อ๋อสองเหรียญสี่สิบอ่ะ อ๋อผักใบกะเพรากับใบผักชีใบเล่สองเหรียญสี่สิบก็โอเคอยู่เนาะ
มีหลายต้นก็
หืมเนาะเหรออืม
หลายต้นเอามาต้น
เออเออ เจ๊สุนีก็เอาไปนะไปใส่แกงมนุน
ว่าจะจะจะเอากระใบอ่ะจะเอากระใบ
จะเอากับอันค่ะ
อาหารมันเทสุรี
อืม เจ้าเชียนสิอ่ะอ่ะ
มันมีฮะ
ไม่ได้ผักผักชีลาวไม่เอาอ่ะ ผักชีลาวโอ้ดู
ผักชีลาวอ่ะ
อ่ะผักชีลาวไม่เอาละ
น้องกันหักบ่
หืม
กันหักเอาเทสุรีบ่
เดี๋ยวกันกะเดี๋ยวก็ไปตัดมันเอาเดี๋ยวพ่อว่าเดี๋ยวมันนี่
มันมีถุงแล้วเนาะไปถุงปุ๊บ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 ไปเด็ดเอาถุงไปได้อัน
อืม ใส่ให้น้องกิน
ที่ยังไม่ได้นอนแล้วเนาะ
ได้เดี๋ยวแน่นอนเดี๋ยวจะไปเอานอ
นอนละลายมันจะมีแบบนี้กัน
อืมพุ่นงามกว่าน่ะเจ๊ที่เขาหันตะกี้เจ๊จะเอาอย่างแหม
เอาอย่างแล้ว
คนก็บ่เอาอย่างนั้นจะเอานอบ่ได้ ไป งามงาม หน่อไม้ หืม
นอกงามนอกงามอันนี้มันเหี่ยว
ที่ตะกี้น่ะ
อืมงามก็งาม
เนาะ
อ่า
นอกงาม
อืมต้อง
หน่อไม้ หน่อไม้สูตร
หน่อไม้สด
อืมเอาอะไรลูก
ขายยังไงอ่ะ
เนาะ
ขายยังไง
โล
งามกะจะได้เหมือนงาม
หกเหรียญ
โลหกเหรียญ
ครับ
งามอยู่
หน่อหนึ่งมันจะมี
โลกว่าล่ะ
สองโลนู่นเนาะ
โลไป เอออันนี้เหมาะ
ลองลองพอ
โอ้อันนั้นเหมาะ
นี่ก็งามนะเจ๊
อันนี้เป็นการมันเหมาะ
อันนี้ก็หกเหรียญเก้าสิบเซน
โอเคเก้าสิบเซน
โลหนึ่ง
โลหนึ่งอีกหน่อยละ
อืม
วันปล่อยวันไฟหกเหรียญเก้าสิบ
วัวเอาสองหน่อวัวเอาสองหน่อวะ
เอาสองหน่อเลยเหรอ
วัวเอาสองหน่อ
แล้วเอา อัน
可以可以
ตัววันเนี่ยเอา
啊来，เอาสิบสองเหรียญ
多少ฮะ
สิบสองเหรียญ
สิบสอง
สิบสองเหรียญอ่ะ
สิบสองเหรียญครับ
โอเค
แค่นี้นะครับ
นี่ของใคร
ไปกับก็ตัวอ่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อเปิ้นเอาสองหน่อเนาะ
ก็ตัวตรงเนี้ยเพื่อเจ๊กอ่ะ
บ่มันปอนะเจ๊สามหน่อพุ่นแน่
ฮะ เอออันอันหมอ
เอาเออเอาเอาอีกหน่อหนึ่ง
เอออันก็มาเอามาเอาพอแล้วพอแล้ว
เอาบ่
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ไม่เอาไม่เป็นไรเอาอีกหน่อหนึ่ง
เออ
มีชะอมนะ
เอาอีก
เอาไหม
โอ้มีแล้วซื้อแล้ว
อ่าเอาไหม
เอาให้อีกหน่อหนึ่ง
ใช่อันนี้ก็ใครใครตังเดียว
ใส่ใส่ เอาให้ตังค์แล้ว
ให้ตังค์แล้วเหรอ
อ่า
แกะกันน้องมาแกะกัน
แกะได้ก่อน
แกะก็
可以ปลาเออปลาบ่ะแกเขาจิ้ม
หกเหรียญ
อ่ะโอเค
可以ปลาแกบอกมา
可以
อ่ะ
发给你可以
อ่ะ
อ่า
要发
อ่า
เออพี่หลานน้องแปงขึ้นชื่อนะ
โอ้เป็นว่า คนไทยนึกว่า
อันนี้ก็ได้น่ะ
โอ้ โอ้ผักสลัดนี่แล้วเนี่ยพี่
ได้
กับพวกเขานี่เนาะ
อันนี้ หกเหรียญห้าสิบเซน
สลัดนี่ขายจะได้หมู
อาทิตย์ละสามเหรียญเช้าเจ้า
ขีดละสามเหรียญเซา
โอ้วันนี้เป็นอีกแล้วจ้ะ นี่อันนี้พักอย่างไรเจ๊
อันนี้พักอันนั้นเอาไปปั่นใน
นี่พักกันอย่างก็อืมปั้นก็ได้
ปั่นปั่นใส่แอปเปิลเหียหน่อยใส่
ไปปั่นน้ำ
เดี๋ยวซื้อเอ็นดูซีก็ได้
อ๋อเจ๊มีดอกมีดอก
โอ้อันนั้นงามเหรอ
ตอนฉัน
ดอกอัญชันนี่กะ เดี๋ยวว่าอันจะเอาอันเดี๋ยวกะ ไอ้คนหนาวมาเนี่ย
อืม อืม พริกลาบกับเมียเนี่ย
พริกลาบเลยแล้ว
อืม มะเขือ โอ้ผักชะอมที่นี่ก็สวย เป็นโอ้ ผักชะอม ที่นี่ก็สวย พูดนะนอกพูดนะ นี่ลูกอะไรอ่ะ
เอ้ยแต่ที่เจ๊หันเงินก็ขายปลา
เนี่ยนะเวลาเจ๊นกเวลา ป่าอยู่พุ่นเจ๊ โอ้ผักกระแยงก็มีว่ะเจ๊
นี่กะ
เนี่ยผักกระแยง
กินไปจัง
เออเขากินมาจัง
เอาไปยำกะ
โอ้ผักนี่กินมาจัง กินมาจังเนี่ยผักนี่ โอ้ มาเขียมาแขวง
ที่เขามาตะกี้นั่นจ้ะ
ฮะ ดูเจ๊นกนี่อย่าง
ซื้อแล้วกิโลหกเหรียญเหมือนกัน
อืม อืม
สองนอสองกิโลเกิงมันมีสองกิโลมันเลยไปกันเลยเอาสองกิโลเกิง
ก็เอามันอย่าง
อ่า
กระชายเจ๊เหมาก็กระชาย
ใช้บ้านนี้
ฮะ
ร้าน
เจ๊บอกเอาไว้เหี่ยกระชายไว้อันนะกะติด
ซื้อสักเหรียญเนาะ
หน่อไม้ หน่อไม้ถอด หน่อไม้เส้นก็มี
นี่เป็นนออย่างฮะ ละ นอดองนะกะ
ใจหน่อดองอยู่เพ่หน่อไม้ดองเพ่หน่อไม้ดอง ใบกะเพรา ผักนั่น
พาเจ้เอานี่เหรียญได้ไหม เนี่ย
เนี่ยสวยๆนี่น่ะ
ขอสิบเซนนะมิก็
กระชาย
สิบเซน
เป็นเป็น
หาพักอีตัวแล้วน่ะ
ไหนพระอีตูอยู่ไหน
นี่นี่นี่
อ๋อ
เหรียญหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
yes
ไอ้ก็โอ้น้ำพริกละ
ปิดด้วยกันเข้าไปครับผักอีตูเฮ้ยอีตูมันอย่างนี้ไหมเนาะโอ้ผักนี่ก็มาจากเมืองไทยทั้งนั้นนะ
เมืองไทยใช่เข้าใจ
โอ้แต่ทำไมที่ร้านเล็กๆไม่มีนะผักชะอมอะไรไม่มีแต่ที่นี่มีเพราะว่าผักเข้าไม่ได้ ที่ตลาดเล็กแถวบ้านอ่ะมันเป็นตลาดตลาดไทยเล็กๆอะนะ
น้อง
อ่าไทยเล็ก
เขาบอกผักอ่าเขาบอกผักเข้าไม่ได้
น้อง
เข้าไม่ได้อะได้ล่ะนิดหน่อยนิดหน่อยได้
อ่า
เพราะตอนนี้มันเปิ่นเอามาตอนนี้ทีเดียวเลยมาอันนั้นมันเป็นต้องแยกอันนั้นเปิ่นตรงมาเพื่อเลยมา
อ๋อ อืม โหระพาอะไรมาที่นี่หมดไม่ต้องไปโกลเด้นไมล์แล้วนี่
วันหลายวันแล้ว
อืมหยวกกล้วยแต่เขากินทางในมันได้อยู่แหละโอ้อ้อยเปรี้ยวไหม
คนฮินดูไม่เปรี้ยวนี่ขมขมนี่หน่อยขมเหมือนกับนี่แอลแมนนะข้างในเขาเขาอร่อย
หืม อ๋อ อ๋อเขากินเม็ดมันใช่ไหม
ใช่อร่อย
อ๋อ
กินเป็นอร่อย
อ๋อใช่เหมือนเหมือนของไทยแหละถ้าเรากินเป็น
ซื้อที่ไหนนี่
อ๋อเนี่ยซื้อที่ที่
นี่
Singapore นี่แหละ
ซื้อกี่ร้อยเหรียญนี่
ร้อยกว่าเหรียญเอง
ร้อยกว่าเหรียญนี่
เออใช้ดีนะ uncle โอ้ยขนุน
อ๋อ
ขนุนเอาไปยำ
เอาไปยัง
อ่ายำอร่อยขนุนโอ้บะขามเนาะมะขามเปียกมะขามเปียกซื้ออะไรเดี๋ยวขึ้นกันเจ๊จะเอาอย่างนี้หืม
มาจิ้มต้องซื้อแล้วหมาเดี๋ยวเดินไปมันแบบเดี๋ยวถึงบ้าน
หืมซื้อก่อนได้ซื้อก่อน
ได้ไว้พอปู
อาหารทะเลเจ๊ไม่ซื้ออ่ะโอ้ปลาด้วยนี่แผนกอาหารทะเลเจ๊ได้เลย
เนี่ยไปถึงบ้านกันเหม็นว่ากัน
แซลมอน โอ้ปลานี่เล็กๆ ได้ยัง ปู
นี่เป็นอ่ะเจ้า
นี่ปลาอย่างก็ปลาปลาแหลมๆน่ะ เนี่ยไปทอดกับล้ำน่ะปลานี่นะ
เจ๊เขาได้ป่านี่นี่
ก็อย่างก็หังหือ
นี่ป่าอย่างอ่ะ
เอาไปแอปได้ได้จะจับปลาน้อยๆเอาไปแนบค่ะอย่าล้ำนะอืม
นั่นหอยขมอ่ะ
ใจหอยขมยัง หอยนี่ เนี่ยไปทำปลาร้าก็ได้นะเนี่ย ไหนเจ๊นกไปไหนล่ะ โอ้จัง
เดี๋ยวไปเดินไปไหนนอกพักนักนัก
แหละ
เป็นของอินเดีย
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ไปไล่ไปไล่พุ่นกะ
ลายของตังน่ะเดี๋ยวเดินมันจะฟังตีอ่ะ
เดี๋ยวบอกฟังแก
เอา เขาก็นอกก้อนที่เหม็น
ไป มันเหม็นเนื้อเหม็นเนี่ย
ฟังจริงจะมอง
ตลาดเต็กคามาร์เก็ตนะคะมีทุกอย่างค่ะ ผักไทยผักอะไรก็มีหมด